ก็ภาวนาครับว่าให้พี่น้องทหารเราชนะเขาครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นชายแดนฝั่งตะวันออกของเราวันนี้ไม่ใช่สถานการณ์ปกติเป็นสถานการณ์ของการท้าทายในการรักษาเอกราชและอธิปไตยเป็นการแลกกันด้วยชีวิตของตัวเองและการรักษาอธิปไตย เขากำลังพิสูจน์ครับว่าทหารมีไว้ทำไมให้พี่น้องทหารเราชนะเขาครับถ้าแพ้เมื่อไหร่เล่มนี้ทั้งเล่มไม่ได้จ่ายสักบาทครับผมเรียนมหาลัยปี3วันที่เขมรแตกแตกเพราะอะไรเขาบอกแตก7วันเพราะเขมรแตกกันเขมรฆ่ากันเองล้างเผ่าพันธุ์ถึง3ล้านคนวันที่รถถังจากเวียดนามวิ่งเข้ามาคนโบกธงปรบมือตลอดทาง ยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง ที่จริงผมเตรียมยุทธศาสตร์ความมั่นคงที่มันเกี่ยวพันไปหลายๆเรื่องนะครับในแผนงานยุทธศาสตร์ แต่เรื่องเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้น ผมก็ต้องเรียนฝากท่านรัฐมนตรีว่าการช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมครับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นชายแดนฝั่งตะวันออกของเราวันนี้ไม่ใช่สถานการณ์ปกติ เป็นสถานการณ์ของการท้าทายในการรักษาเอกราชและอธิปไตย ผมเชื่อว่าพี่น้องทหารเราน้องๆทหารแล้วครับผมแก่กว่าทั้งกองทัพหมดแล้วทุกคน กำลังจะพิสูจน์ครับว่า สิ่งที่ท่านกำลังจะทำวันนี้ทั้งหมด ซึ่งเป็นการแลกกันด้วยชีวิตของตัวเองและการรักษาอธิปไตย ฝากท่านรัฐมนตรีไปเรียนน้องๆทั้งหมดด้วยครับว่า เขากำลังพิสูจน์ครับว่า ทหารมีไว้ทำไม ท่านถูกคำสบประมาทนี้อยู่นาน วันนี้ผมเล่าให้ฟังครับท่านประธานท่านกับผมอายุไม่ต่างกันมากนะ ผมเรียนมหาลัยปี3วันที่เขมรแตกขึ้นปี4พวกผมก็หนีเข้าป่ากันหมด แล้วรัฐบาลเขมรแตกภายในเวลา7วัน ผมก็ไปถามพวกเก่าๆกันที่นั่นครับแตกเพราะอะไร เขาบอกแตก7วันเพราะเขมรแตกกัน เขมรฆ่ากันเองล้างเผ่าพันธุ์ถึง3ล้านคนวันที่รถถังจากเวียดนามวิ่งเข้ามาคนโบกธงปรบมือตลอดทาง แตกเพราะประชาชนไม่เอาด้วยแล้ว เพราะการรักษาอธิปไตยที่ดีที่สุดคือความสามัคคีของคนภายในประเทศ คนที่เขาเคยรบรุ่นนั้นครับท่านรัฐมนตรีครับ เขาบอกเขาต่อให้เลยว่าตราบใดที่คนไทยไม่แตกแยก เขาให้แค่3 กิโลเมตรสำหรับการลุกล้ำอธิปไตยไทย ขอให้ความเชื่อมั่น กับกองทัพ และผมฝากให้กำลังใจ แต่เรื่องที่ผมจะแถมไปอีกนิดท่านประธานครับ ก็คือเรื่องของ ภัยภายในประเทศ เรื่องหลักที่เราพูดกันเมื่อวานไปรอบแล้วก็คือเรื่องยาเสพติด ภัยภายในประเทศเรื่องที่สองที่มาอย่างรุนแรง ก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ บวกกับ การพนันออนไลน์ ในยุทธศาสตร์รัฐบาลตั้งรับเฉพาะยาเสพติด แต่ภัยพิบัติที่กำลังรุกรานไปทุกครอบครัวทุกมือถือของโทรศัพท์ คอลเซ็นเตอร์และก็ การพนัน ออนไลน์ รัฐบาลไม่มียุทธศาสตร์เลยครับ เราถอยยุทธศาสตร์ยาเสพติด เดี๋ยวเราจะต้องถอยต่อยุทธศาสตร์คอลเซ็นเตอร์ยุทธศาสตร์การพนันออนไลน์อีกหรือเปล่า วันนี้เราแก้กฎหมายยาเสพติด ให้คนเสพเป็นคนป่วย เราจะถอยอีกหรือเปล่าครับในเรื่องของออนไลน์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในอาชญากรรมที่เกิดขึ้นก็อยากเห็นยุทธศาสตร์รัฐบาล และก็ที่ผ่านท่านประธานสภาเตือนไปด้วยครับว่า งบประมาณที่พิจารณากันวันนี้ทั้งหมด ถ้าเกิดเหตุการณ์ตามปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเย็นนี้ ที่ต้องถอยสื่อมวลชนทั้งหมดออกจากพื้นที่ริมชายแดน ยุติการส่งข่าวทั้งหมดออกไป ผมคิดว่ายุทธการที่เกิดขึ้นวันนี้ก็ภาวนาครับว่า ให้พี่น้องทหารเราชนะเขาครับ ถ้าแพ้เมื่อไหร่ เล่มนี้ทั้งเล่มไม่ได้จ่ายสักบาทครับ ขอบพระคุณครับ